ลมเย็นยะเยือกปะทะหน้า ผมสูดหายใจลึก กลิ่นน้ำมันจางๆลอยมาแตะจมูก เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย แต่แฝงไปด้วยความเก่าแก่ ราวกับกลิ่นของกาลเวลาที่ถูกกักขังไว้ในอุโมงค์ขุนตานแห่งนี้ ผมมาที่นี่ตามคำบอกเล่าของลุง ผมว่าที่นี่มีอะไรมากกว่าแค่ประวัติศาสตร์การก่อสร้างทางรถไฟ ลุงเล่าว่าสมัยหนุ่มๆ แกเคยเป็นพนักงานรถไฟทำงานอยู่ในสถานีใกล้ๆอุโมงค์นี่แหละ แกบอกว่ากลางดึกคืนเดือนมืด มักจะได้ยินเสียงหวูดรถไฟเก่าดังแว่วมาจากในอุโมงค์ทั้งๆที่ไม่มีรถไฟวิ่งผ่านแล้ว และบางครั้งก็เห็นแสงไฟสีเขียวลอยคว้างอยู่ข้างใน ผมไม่เชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แต่เสียงเล่าของลุงมันจริงจังจนผมขนลุก ผมเลยตัดสินใจมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง วันนี้เป็นวันพระจันทร์ดับพอดี ผมเดินเข้ามาในอุโมงค์ ไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้า แสงสว่างถูกกลืนหายไปในความมืดมิดที่ไร้จุดสิ้นสุด เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัว ผมพยายามเดินให้ช้าลง แต่ความรู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังมา มันกัดกินหัวใจ ทันใดนั้น เสียงหวูดรถไฟดังแว่วมาแต่ไกล เสียงมันเก่า เสียงมันเศร้า ราวกับคนกำลังร้องไห้ ผมหยุดเดิน ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงหวูดดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่ารถไฟกำลังแล่นตรงมาที่ผม ผมรีบหันหลังวิ่งสุดชีวิต แสงไฟจากไฟฉายส่ายไปมา ภาพอุโมงค์เบลอจนแทบมองอะไรไม่เห็น ผมได้ยินเสียงล้อเหล็กบดกับรางดังสนั่น เสียงหวูดแสบแก้วหู มันใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ผมสะดุดล้ม ไฟฉายหลุดมือ กลิ้งหายไปในความมืด ผมพยายามคลานหนี แต่ก็ไม่ทัน แสงไฟสีเขียวสว่างวาบขึ้นข้างหน้าผม และทุกอย่างก็ดับมืด